โอเค สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการใช้แอป Lucky นะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะหาเกมมาลองนะครับ เอาเป็นเกมไฟล์ต่ำๆแล้วกันนะ เอา Subway แล้วกัน S U Subway Surf นะ โอเค งั้นเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่โหลดเสร็จเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็โหลดเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ให้คุณออกมานะครับ อย่าจะเข้าไปเล่นเกมเลยหรือว่ายังไม่เข้าก็ได้นะครับ มันได้เหมือนกัน แต่อันนี้สำหรับแบบไม่รู้นะครับ แต่มีข้อแม้คือถ้าคุณกดเข้าไปใช้แล้วไม่รู้นะครับ แล้วคุณไปทำตามแบบวิธีผมก็คือ คุณจะต้องโดนลบนะ แบบเริ่มใหม่หมดนะ โอเค ให้คุณกดมาที่ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วมันจะมีอันเดียวสีส้มอย่างนี้นะ ให้กดไป แล้วก็รูปกุญแจอันที่สองนะที่เป็นสีเขียวรูปกุญแจอย่างเงี้ย แบบเป็นรูปแบนกุญแจนะ อันที่สามนะฮะ กดมาแล้วทีนี้ก็กดตรงนี้นะ แต่ตรงนี้มันจะนานกว่าหน่อยนิดนึงนะครับ เดี๋ยวลิงก์แอป Lucky นี่ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ เพื่อนผมขอมานะครับว่าให้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้หน่อยนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ ก็โอเคนะ ท่านผู้ชมก็จะเห็นได้นะว่ามันนานมาก มันก็นอนอะไรเนาะเออ <coughs> แล้วก็รอนะเอออาจจะนานหน่อยนะสำหรับบางเกมบางเกมก็ไม่นานนะแป๊บเดียว Shadow Fight นี่ผมคงไม่เอาลงหรอกนะครับ ขี้เกียจนะ วันนี้ถือเป็นวันหยุดก็มาอัดคลิปนะ ผมก็ลงไปล่าสุดสองวิดีโอแล้วนะ อันนี้น่าจะเป็นวิดีโอที่สามของวันนี้นะครับ โอเค กดข้ามเลยแล้วกันนะ โอเค เมื่อ เมื่อพอคุณเป็นโหลดข้อมูลแบบผมเมื่อกี้เสร็จนะ มันก็จะขึ้นหน้านี้มา ให้คุณกด go to file อย่างนี้นะ แล้วมันจะมีโปรแกรมแบบนี้ขึ้นมา ให้คุณกดเข้าไปที่ตรงนี้ กดอันที่สองนะครับ ยู เอ็น อะไรนะ กดเข้าไป ลบการติดตั้งอันเก่าออกนะครับ ถ้าไม่ลบคุณก็ติดตั้งไม่ได้ พอลบเสร็จนะก็ให้คุณเข้าไปติดตั้งนะครับ ผมปิดระบบอันนี้เอาไว้เพราะว่าถ้าเปิดไว้ไวรัสมันจะเข้าได้ง่ายนะ เวลาติดตั้งก็แค่กดเข้ามานะ แล้วก็ กดอย่างเมื่อกี้นะ ถ้าใครมองไม่ทันก็กลับไปดูใหม่ได้นะ <coughs> โอเคต่อจากนั้น ก็รอไปสักพักนะครับ สาเหตุที่ผมไม่เปิดปุ่ม ทัชสกรีนนะ เพราะเวลาเปิดเครื่องผมมันจะแหลกนะครับ ไม่รู้มันเป็นอะไรของมันนะ แต่ มันจะมีคลิปหนึ่งนะที่ผมเปิดทัชสกรีน แล้วลองกดเข้าไปใช้นานมากนะเครื่องมันกระตุกนะอ่ะติดตั้งเสร็จละ เสร็จแล้วก็คุณกดออก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ๋อบิวเซนอันนี้ไม่ลบเดี๋ยวคลิปมันบันทึกไม่ได้ โอเคหลังจากนั้นก็เข้า Subway Surf นะครับ เกมไหนที่มันเป็นไฟล์สูงๆอย่าง สองสามร้อย เมกนะ พอคุณเข้ามามันก็จะให้โหลดข้อมูลใหม่นะครับ ถ้าเวลาคุณโหลดเกมไหนจากใน Play Store แล้วมันขึ้นว่า อะไรนะ โหลดไฟล์เพิ่มเติมนะ ตอนที่คุณโหลดเกมมา แล้วคุณเลื่อนลงมาดู ที่มันจะเป็นรูปสัญลักษณ์ดาวน์โหลดนะ นั่นแหละ <coughs> โอเค นั่นเลยนะมันก็จะโหลดไฟล์เพิ่มเติมสำหรับไฟล์ที่เล่นเกมนั้นนะครับ รอสักครู่ ผมว่าจะหาโหลดแก๊งว่าจะโหลดแก๊งสตาร์เวกัสมาเล่นอยู่นะครับ กดเข้ามามันจะให้เราเล่นอย่างนี้นะ คุณก็เล่นตามที่มันบอกไป โอเคนะปุ๊บ ปุ๊บ เออ เป็นคนบอกให้เราเลื่อนเอง เอา เกมนี้ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะ ประมาณ ก็เกือบปีนะครับ ไม่ได้โหลดมาเล่นนานเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย นั่นมันมาก เออ โอเคนะ นะ ยังยัง คุณกดมาที่ตัวบวกนะ มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมนี่ให้คุณ กดไปที่เติมแล้วก็รอสักครู่นี่แล้วให้กด auto นะ เวลากด auto มันจะเป็นอย่างเงี้ย เอา เอามา auto เนี่ย เรากด auto มันจะเป็นเงี้ยคุณไม่ต้องไปกดอะไรเพิ่มเติมเลยนะ โอ้ยเงินเยอะจุง แล้วไอ้กุญแจนะถ้าเกิดว่าคุณไปกด yes เลยนะมันก็จะ ขึ้นไหมคุณกดใหม่เพราะฉะนั้นคุณกด auto นะครับ ถ้าเกิดว่าสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบ หรือบางครั้งนะครับถ้าเกิดว่าแบบ คุณเข้ามาที่เนี่ยคุณเติมเงินไปเนี่ยคุณเอาไปซื้อของเล่นจนหมด ซื้อของอย่างอื่นจนหมดฮะแล้วทีนี้ พอคุณลองเข้ามาแล้วคุณกดนะครับมันจะเข้าไปที่ Google Play ให้ใช่ไหม นั่นแหละฮะคุณ อันนั้นคุณต้องออกจากเกม Subway นะแล้วทีนี้ คุณก็ ออกอย่างนี้ แบบเวลาจะเติมมันขึ้นแบบ Google Play ใช่ไหมให้คุณเข้าไปที่แอป Lucky นะ โอเค รอมันโหลดแบบนี้นะครับ มันโหลดใช่ไหมเนี่ยให้คุณกดเข้ามาตรงนี้เลยนะ Launcher ใช่ไหม เออช่างมันเถอะ แอปอะไรสักอย่างนะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับที่รับชม